สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกครั้งนะครับ คราวนี้ผมจะมาพยากรณ์ 12 ราศีนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมของปี 2560 ว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับสำหรับครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในช่วงเดือนมกราคม ของปี 2560 นะครับ เดือนมกราคมของปี 2560 สำหรับชาวราศีมังกรนั้น จะเป็นเดือนที่มีความสำเร็จโชคดีในเรื่องการเงินอย่างเห็นได้ชัด นั่นหมายความว่าการเงินไม่ว่าจะเป็นรายได้ปลีกย่อย หรือว่าการเงินที่เป็นโปรเจกต์ที่มาจากงานก้อนใหญ่ๆ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับอย่างไม่ยากทีเดียว ท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมังกรนั้น เป็นช่วงจังหวะที่คุณควรจะกอบโกยในเรื่องการเงินในช่วงเดือนมกราคม ใครที่มีความทุกข์อกทุกข์ใจในเรื่องของการเงินมาก่อนหน้านี้ เดือนมกราคมปัญหาตรงนี้จะคลายไปในทิศทางที่ดีมากๆทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานก็เช่นกันครับ มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดี งานของคุณยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร มันยังเขาเรียกว่ายังมีความสำเร็จดีอยู่ แม้จะต้องบากบั่นสักนิดนึง แต่ก็จะได้รับแรงหนุนจากเจ้านาย โดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นผู้หญิง นายโดยตรงของคุณเป็นผู้หญิง หรือหัวหน้าขององค์กรของคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนที่ดีอย่างมากมายทีเดียว ในเรื่องความรักจะเป็นความรักที่มีความแปลกประหลาดสักนิดนึงนะครับ ในเดือนมกราคมสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร คุณจะไปพบกับความรักซึ่งมันแฝงไว้ด้วยความใคร่อย่างเต็มเปี่ยม ใครที่ชอบ ความรัก ฉาบฉวยในเดือนมกราคมจะมีโอกาสได้เจอกับสิ่งเหล่านี้ จะเป็นรักแบบ one night stand คือ เพิ่งเจอกันก็โครมครามเลยนะครับ เพิ่งเจอกันก็โครมครามเลย นั่นหมายความว่าลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์จะเจอกับรักแบบนี้ จริงๆผมก็ ไม่อยากจะเรียกมันบัญญัติคำว่าเป็นความรักหรอกครับ เอาเป็นว่ามันเป็นความถูกใจกันก็แล้วกันนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร และใน keyword ตรงนี้แปลความหมายถึงเรื่องความรักออกมาเป็นไพ่9ถ้วยตัวนี้นะครับ เป็นไพ่นกกำลังบินแล้วมีลูกไฟขึ้นมา มันหมายถึงไฟราคะที่กำลังมีเข้ามาอย่างเต็มเปี่ยม มันบอกได้ว่าคุณกำลังจะเดินเข้าไปกับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมันจะเป็นความรักในลักษณะฉาบฉวย หรือเป็นรักที่เน้นเป็นเรื่องทางเพศ เน้นในเรื่องที่จะโซเดมาคอมกันอย่างเดียวเลยนะครับ ในช่วงมกราคมสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยก็เป็น keyword เป็นรูปมังกรกำลังผงาดขึ้นมานะครับ เหนือเก๋งจีน ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยจักรลักษณ์ตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เขียนคำว่าหลี หมายถึงไฟ แปลว่าอบอุ่น เขากำลังแปลความหมายถึงว่าขอให้คุณวางใจได้ในเรื่องการเงินของคุณ มันจะคล่องตัวตลอดทั้งเดือนมกราคม ปี 2560 กับผมซินแสหมิง ขอลาท่านไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดี